โอเคครับ เดี๋ยวให้สัญญาณได้เลยครับ เดี๋ยวให้สัญญาณ โอเคครับ
แถลงการณ์ภาคีเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพและสังคม ต่อประเด็นพรบสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex และปัจจัยเสี่ยง ด้วยภาคีเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพและสังคม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประกอบด้วยภาคประชาสังคมในพื้นที่หลากหลายองค์กร อาทิ สมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชนภาคใต้ สมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้ เครือข่ายคัดค้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติที่ขัดกับศีลธรรม เครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชน ขสย เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคใต้ตอนล่างเป็นต้น มีความห่วงใยต่อสถานการณ์การผลักดันพรบสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex พนันออนไลน์ถูกกฎหมายและปัจจัยเสี่ยงอื่น ซึ่งยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มจำนวนและความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยจากการขับเคลื่อนงานในการป้องกันเด็กและเยาวชน จากภัยทุกรูปแบบในพื้นที่ ถือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงและวิตกเป็นอย่างมาก หากปล่อยปละละเลย ไม่มีมาตรการทางสังคมที่ชัดเจน อาจอาจส่งผลให้เป็นปัญหายิ่งทวีคูณมากขึ้น และจะทำให้การแก้ไขปัญหามีความซับซ้อนในอนาคตอันใกล้ ทั้งนี้ความห่วงใยยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในวาระที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ พรบสถานบันเทิงครบวงจร จากการเปิดรับฟังความคิดเห็นและผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกานั้น ยังคงมีข้อห่วงใยเกี่ยวกับศีลธรรมและความสงบเรียบร้อยของประชาชน พร้อมทั้งต้องเพิ่มแนวคิดเรื่องการควบคุมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนันอย่างรัดกุม เพิ่มสมดุลระหว่างการส่งเสริมการลงทุนและการท่องเที่ยว ด้วยการควบคุมรับมือผลกระทบทางสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันการฟอกเงินและอาชญากรรมข้ามชาติ ตลอดจนต้องคำนึงถึงผลกระทบอันโหดร้ายที่จะเกิดขึ้นต่อกลุ่มเด็กและเยาวชน ตลอดจนพี่น้องประชาชน ในการนี้ภาคีเครือข่ายป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพและสังคม จึงขอร่วมส่งเสียงเพื่อเป็นพลังหนึ่งในอันที่จะปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน อันเป็นลูกหลานและทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของสังคมไทย ตลอดจนพี่น้องประชาชนจากภัยอันตรายที่จะก่อเกิดมาจากพรบสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex การพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ไปยังกลไกนิติบัญญัติ รัฐสภา รัฐบาล คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง และนักการเมืองทุกระดับดังนี้ หนึ่ง เครือข่ายขอคัดค้านพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร แฝงกาสิโนถูกกฎหมาย และการผลักดันให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ด้วยความไม่พร้อม ขาดความรอบคอบ ไม่โปร่งใส เอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่ม ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน และท้ายที่สุดจะได้ไม่คุ้มเสีย นำพาประเทศไทยไปสู่การเป็นแหล่งฟอกเงิน แหล่งรวมอาชญากรรม และสารพัดปัญหาสังคมที่ยากเกินแก้ไข สอง เครือข่ายขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งทำประชามติ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ไม่เร่งเดินหน้ากาสิโนโดยไม่ฟังเสียงของประชาชน ทั้งนี้เครือข่ายกำลังเร่งล่ารายชื่อเพื่อขอให้ทำประชามติในเรื่องนี้ตามกฎหมาย ห้าหมื่น รายชื่อ รัฐบาลจึงควรรอการดำเนินการขั้นตอนนี้ของภาคประชาชน สาม เครือข่ายขอวิงวอนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ช่วยกันออกมาส่งเสียงคัดค้านการผลักดันกาสิโนและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของรัฐบาลในทุกช่องทาง และช่วยกันส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมือง นักการเมืองในพื้นที่เพื่อแสดงเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง ตลอดจนช่วยกันร่วมลงชื่อสนับสนุนการทำประชามติ โดยเข้าไปมีส่วนร่วมได้ทางเพจมูลนิธิรณรงค์หยุดการพนัน แถลงการณ์ณวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศรีวังสา คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ตำบลรูสมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี
ครับโอเค ครับงั้นเรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านอะไรนะ โอเคเดี๋ยว นี่อาจจะหยิบคนละแผ่นนะครับผมแล้วก็เรียนเรียนเชิญพี่ๆด้วยนะครับเรียนเชิญทีมงานนะครับได้ถ่าย